ปล่อยเช่าคอนโดใช้เอกสารอะไรบ้างจริงๆก็มีไม่กี่ตัว แต่ว่าคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังอย่างละเอียดเลยค่ะ เริ่มจากพอคุณไม่ว่าจะเป็นเจ้าของหรือว่าเอเจนต์เนี่ยพาลูกค้าไปชมทรัพย์เรียบร้อยแล้วลูกค้าตัดสินใจชอบ ตัดสินใจจะวางเงินจอง เราควรจะมีอย่างน้อยก็คือใบเสร็จรับเงิน เพราะว่าในเคสที่ลูกค้าต่างชาติเพิ่งเดินทางมาที่ไทย เขาอาจจะยังไม่มีบัญชีออมทรัพย์ บัญชีธนาคาร เขาอาจจะยังโอนเงินผ่านธนาคารไม่ได้ เขาจะจ่ายคุณเป็นเงินสด ถ้าคุณมีใบเสร็จรับเงินให้เขา เขาจะสบายใจว่าเอ้ยอย่างน้อยก็ยังมีเอกสาร ยืนยันว่าเขาได้ชำระเงินแล้ว อันนี้จะเป็นหน้าตาของใบเสร็จรับเงินนะคะ จะมีวันที่มีได้ได้รับเงินจากใครจำนวนเงินเท่าไหร่ แล้วก็ลายเซ็นของผู้รับเงิน แล้วก็ผู้จ่ายเงิน อันนี้จะทำให้ทางผู้จ่ายเงินนะคะ เขามั่นใจว่า เอ้ยอย่างน้อยเขาก็มีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรนะว่าเขาได้จ่ายเงินจองห้องนี้มาแล้ว ต่อมาค่ะ เอกสารในวันที่เราทำสัญญาก็แน่นอนว่าก็จะต้องเป็นเอกสารสัญญาเช่าคอนโด มาดูสัญญาเช่าคอนโดกันค่ะว่ามีรายละเอียดหลักๆแล้วเป็นยังไงบ้างสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เองนะคะ สัญญาเช่าก็จะเริ่ม อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยภาษาอังกฤษ แต่ว่าเราส่วนใหญ่เราจะยึดที่ภาษาไทยเป็นหลัก อ่ะเราก็จะบอกว่าสัญญาทำขึ้นที่ไหนวันที่เท่าไหร่ ผู้ให้เช่าชื่ออะไร ผู้เช่าชื่ออะไร จะอาจจะมีผู้เช่าสองคนก็เป็นผู้เช่าที่หนึ่งผู้เช่าที่สอง แล้วก็มีที่อยู่เบอร์โทรติดต่อ อันแรกเราก็จะเขียนอธิบายว่า รายละเอียดพวกเฟอร์นิเจอร์เครื่องเรือน แล้วก็สิ่งที่เรามอบส่งมอบในวัน move in เนี่ยมีอะไรบ้าง แต่ว่าเราจะมีเป็น checklist แนบท้าย แต่เราจะให้ไปอ้างอิงจากเอกสารแนบท้าย อันนี้ก็อาจจะเขียนอธิบายไว้ ต่อมาก็จะเป็นระยะเวลาการเช่า เริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ สิ้นสุดวันที่เท่าไหร่ หากต้องการต่อสัญญาต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งเดือน เขียนไว้ในนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นค่าเช่า ค่าเช่าเท่าไหร่ นี่ก็เขียนไว้ในนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือเช่ารวมอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ไปด้วย ชำระค่าเช่าภายในวันที่เท่าไหร่ ถึงเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะให้ยืดหยุ่นได้ภายในห้าวัน อย่างเช่น จ่ายค่าเช่าวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าได้ เราก็เขียนไว้ เขียนระบุ บัญชีธนาคารของเจ้าของห้อง ชื่อบัญชีอะไร แล้วก็เลขที่บัญชีอะไร เขียนเข้าไปเลยก็ได้ค่ะ ต่อมาก็จะอธิบายถึงค่ามัดจำ ผู้เช่าได้ชำระค่ามัดจำ เรียบร้อยแล้ว เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ และ ค่ามัดจำเนี้ย จะมีดีเทลว่าถ้าไม่ปฏิบัติตามสัญญานี้ ก็จะไม่ได้ค่ามัดจำคืน หรือว่าเราอาจจะ อยู่ไม่ครบสัญญา ก็จะไม่ได้ค่ามัดจำคืน หรือว่าทำให้อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ของห้องเช่าเสียหาย อันนี้ก็จะถูกหักค่ามัดจำ หลังจาก move out หรือว่าหลังจากย้ายออกไปแล้ว จะคืนค่ามัดจำให้ภายในกี่วัน ส่วนใหญ่ก็ประมาณ สามสิบ วันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นข้อกำหนด ห้ามผู้เช่าตกแต่งรีโนเวทห้องชุด โดยไม่ได้แจ้งผู้ให้เช่าเป็นลายลักษณ์อักษร ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องอย่างพวกค่าน้ำค่าไฟค่า Wi-Fi อินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ย ผู้เช่าต้องเป็นคนชำระเอง ก็เขียนไว้ให้ชัดเจน กรณีชำระล่าช้าอนุญาตได้ไม่เกินกี่วัน แนะนำให้ประมาณ สิบห้า วัน ถ้าจ่ายล่าช้าจะเริ่มคิดดอกเบี้ย ณวันที่ล่าช้าวันละเท่าไหร่ อันนี้ก็ยกตัวอย่าง ห้าร้อย บาทต่อวันนะคะ ต่อมาห้ามเช่าช่วง อันนี้ก็จะเป็นหลักๆอยู่แล้ว ต่อมาการดูแลรักษาตามกฎของนิติบุคคลของคอนโดนั้นๆ หลักๆก็คือให้ปฏิบัติตามกฎของนิติบุคคลคอนโด คือบางคอนโดเนี่ยไม่อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ เขาก็จะไม่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ แล้วก็มีห้ามสูบบุหรี่ภายในห้องพัก ประมาณนี้นะคะ ห้ามทำสิ่งผิดกฎหมาย เล่นการพนัน นำสิ่งผิดกฎหมายเข้ามาในห้องพัก นี่นะคะ ต่อไปการสิ้นสุดสัญญา การสิ้นสุดสัญญา ก็ให้เขียนระบุไว้ว่าจะทำได้ก็ต่อเมื่อ มีการตกลงร่วมกันระหว่างผู้เช่ากับผู้ให้เช่านะคะ หรือ สิ้นสุดสัญญาได้ โดยที่ผู้เช่าทำผิดสัญญาข้อใดข้อหนึ่ง อันนี้ก็ทำได้เหมือนกัน แล้วก็การหมดอายุของสัญญา ก็ จะมี ขอหักค่าทำความสะอาดค่าล้างแอร์จำนวนเท่าไหร่จากเงินประกัน นี่ก็เขียนไว้ในนี้เลย ต่อมาการแก้ไขสัญญาก็จะทำไม่ได้ถ้าไม่ได้ ตกลงกันทั้งคู่ผู้เช่าและผู้ให้เช่าแล้วก็ตกลงกันเป็นลายลักษณ์อักษรเท่านั้น อันนี้ก็จะเขียนไว้ว่าถ้ามีการละเมิดสัญญาเกิดขึ้นเนี่ยจะต้องมีการ เพื่อความเป็นธรรมของทั้งสองฝ่ายจะต้องมี บุคคลที่สามเข้ามาไกล่เกลี่ยเข้ามาช่วยในการตัดสิน ค่ะ สำหรับเอเจนต์ก็จะเพิ่มข้อนี้เข้าไปอีกนิดนึงคือ บริการหลังการขายของนายหน้า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหน้าที่ของนายหน้าได้สิ้นสุดลงตั้งแต่เราสามารถชี้ช่องให้ผู้เช่ากับผู้ให้เช่าได้มาเจอกันแล้วก็ทำสัญญาเรียบร้อยการบริการหลังการขายใดๆจะเกิดขึ้นจากความเต็มใจไม่มีสิทธิ์สั่งให้นายหน้า ทำการใดๆหลังจากนี้ แล้วก็จะเป็นลายเซ็น ผู้ให้เช่าแล้วก็ผู้เช่าแล้วก็พยานนะคะ และทุกๆหน้าของสัญญาเนี่ยแนะนำให้ใส่เป็นลายเซ็นทุกๆหน้าคือเอ่อให้ผู้ ผู้ให้เช่ากับผู้เช่าเนี่ยเซ็นชื่อกำกับทุกหน้า มาถึงเอกสารหน้า Furniture List กันค่ะ ใน Furniture List เนี่ยเราสามารถ เขียนเป็นตารางแบบนี้นะคะ ง่ายๆก็คือมี มี list ชื่อรายการ มีจำนวน แล้วก็โน้ต โน้ตตรงนี้เอาไว้หมายเหตุเวลาที่เราตรวจเช็คสภาพแล้วมันอาจจะมีบางอันที่ สภาพไม่สมบูรณ์ แล้วก็สามารถโน้ตเป็นลายลักษณ์อักษร ไว้ตรงนี้ได้นะคะ หน้าแรกก็ เป็นเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ อาจจะใส่เป็นพวก list ของกุญแจห้องชุดกุญแจต่างๆ สติกเกอร์รถยนต์ตามนี้ได้ ต่อมาหน้าที่สองก็จะเป็นพวก list ของเฟอร์นิเจอร์ ชั้นวางทีวี เตียงพร้อมฟูก ตู้โต๊ะต่างๆ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็ประมาณนี้เราสามารถไป เช็คจำนวนตรงนี้แล้วก็ใส่เพิ่มเข้าไป แล้วก็หมายเหตุตรงนี้ได้อีกทีหนึ่ง มีตัวอย่างคร่าวๆค่ะ ต่อมาก็จะเป็น เอกสารหลังจากที่เข้าพักเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเป็นในเคสของต่างชาติมาเข้าพัก เราต้องแจ้งที่พักอาศัยกับทาง ตม.ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งเอกสาร ตม.สามสิบ เนี่ย จะถูกจัดทำโดยเจ้าของก็ได้หรือว่าให้ทางเอเจนต์เป็นคนจัดการก็ได้ แล้วแต่นะคะ อันนี้จะเดี๋ยวจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ แล้วก็ ให้ดูคร่าวๆนะคะ เขาก็จะมีคู่มือการใช้งานแล้วก็คลิกเข้าไป หน้านี้นะคะ พอเข้ามาหน้านี้ เว็บไซต์เขาก็จะอธิบายวิธีการลงทะเบียนทำยังไง วิธีการเพิ่มข้อมูลที่พักอาศัยทำยังไง แล้วก็วิธีการแจ้งที่พักก็จะมีสาม step คือเราสามารถทำตามขั้นตอนในนี้นี้เขาก็จะมีวิดีโอไว้ให้ด้วยนะคะ แต่อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามัน มันเปิดไม่ได้ หรือถ้าใครไม่อยากทำเองเราก็มีบริการแจ้งที่พักอาศัยแก่คนต่างชาติหรือ ตม.สามสิบ ในนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ค่ะ บริการที่จะได้รับก็คือทางเราจะเป็นผู้กรอกเอกสารทั้งหมดแทนคุณ แล้วก็capture หน้าสุดท้ายที่เป็นตัวเอกสารที่เอาไว้ให้ทางชาวต่างชาติเนี่ยไปยื่นต่อวีซ่าหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นหลักฐานการแจ้งที่พักส่งไปให้ ใครสนใจใช้บริการสามารถแจ้งได้นะคะ การทำเอกสารที่ละเอียดและรัดกุมจะช่วย protect ทุกฝ่ายได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ